คะ
ทดลองใช้ที่กาญจนบุรีค่ะ
เดี๋ยวมาพบกันสักครู่ค่ะ ค่ะกลับมาพบกันอีกช่วงหนึ่งนะคะในช่วงที่ 2 กับ K-Market ตลาดเกษตรดาวเทียมนะคะช่วงนี้เข้าสู่ช่วงของการเปิดตลาดนะคะอยู่กับดิฉันตรีณปางมณีชาตรีและคุณอรุโณทัยศิริบุตรและก็อีกหนึ่งสาวแน่นอนนั่งตรงกลางคนเดิมเจ้าเก่าเจ้าประจำคุณปริยพันธ์ทาทองนะคะพี่แต๊ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 อย่างที่ได้เกริ่นไปนะคะเที่ยวนี้พี่แต๊ะบอกว่าเปิดมาเนี่ยขอชี้แจงเรื่องบิวเรียเพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะ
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 คือตอนนี้นะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ยได้ไปที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อจะไปตามผลของการใช้เชื้อบาเวเรียในพื้นที่ที่เราใช้
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว กับการไปขยายพื้นที่ แล้วก็ลงไปทำงานร่วมกับท่านเกษตรจังหวัดของจังหวัด
อืม
ค่ะ
กาญจนบุรีนะคะเข้าไปพื้นที่เพื่อจะขยายผลว่าณตอนนี้เนี่ยปรากฏว่ากลุ่มที่ใช้ไปแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มกระเตื้องขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วกลุ่มที่ได้ระบาดอยู่ขณะนี้เนี่ยเราก็ไปขยายพื้นที่ทำการทดลองให้ดูอีกที่หนึ่งนะคะแล้วท่านเกษตรจังหวัดเองเนี่ย
อืม
ท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่าการที่ใช้สารบาเวเรียเนี่ยหรือบาเซน่าเนี่ยนะคะไปช่วยครั้งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้ผลนะคะเป็นสิ่งที่ทำได้ผล
อืม
แล้วตัวของคณะของเราเนี่ยก็จะเดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีอบต.บ้านหมอ
อืม
ของอบต.อดุลในวันที่ 12
ค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องของเพลี้ยแป้งในมันสำปะหลังนะคะ
เมื่อสักครู่ที่เพิ่งพูดกันไป
ซึ่ง ใช่ค่ะที่จังหวัดสระบุรี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปทำพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ
ว่าไอ้ตัวบาเซน่าหรือบาเวเรียเนี่ยมันสามารถช่วยยับยั้งนะคะยับยั้งการเจริญเติบโตของไอ้ตัว แมงเพลี้ยทั้งหลายเนี่ยได้นะคะ
อืมได้ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยผลตรงนี้เนี่ยมันเป็นชีวะมันเป็นเชิงชีวะเหมือนที่เราเคยคุยกันแล้วว่ามันไม่เป็นสารเคมี
อืม ค่ะ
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 ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย
สารชีวภาพอืม
สารชีวภาพซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ก่อนเนี่ยเราสองคนได้เดินทางไปจังหวัดแพร่
ค่ะ
ไปขยายผลเรื่องเกี่ยวกับ52สัปดาห์นะคะในพื้นที่จังหวัดแพร่โดยไปพบผู้นำท้องถิ่น
ค่ะ อืม
และพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งมาบอกว่า52สัปดาห์ที่นักวิจัยทั้งหลายเนี่ยได้รวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นกระบวนการเนี่ย
อืม
เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางกลุ่มผู้นำเหล่านั้นก็จะส่งข้อมูลกลับให้เรานะคะส่งข้อมูลกลับมาให้เราว่าในแต่ละพื้นที่ของเขาเนี่ยเขาพร้อมที่จะปลูกอะไรแล้วบ้างเพื่อ
อืม
อืมๆ
ทางเรานี่จะได้วางแผนให้ตรงกับพื้นที่นั้นๆ
อืมค่ะ
ค่ะ
นะคะอันนี้คือกระบวนการของที่เรานำเอา52สัปดาห์หลังที่จากเปิดตัวไปแล้วเนี่ยนำไปใช้เป็นการนำร่อง
อืม
ก็คือลงไปเที่ยวหนึ่งก็เรียกว่าไปทั้ง2โปรเจกต์ 2มาตรการเลยนะ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะลงไปทั้งเรื่องของบิวเรียเมื่อสักครู่นี้คุยข่าวกับคุณอรุโน
ค่ะ
ระบาดถึงใต้แล้วตอน
ค่ะ
ค่ะชุมพร
นี้ทั้งที่ภาคใต้นี่ไม่เคยระบาดมาก่อน
ใช
ค่ะ
่
เนี่ยต้องบอกว่าต้องวิตกกันแล้ว
ใช่ แล้ว
อืม
นะสำหรับคนที่เป็นเกษตรกรชาวนาข้าวค่ะ
อาทิตย์เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาพอเราเปิดงานปุ๊บขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าทางพี่น้องชาวทางใต้
อืม
ได้โทรเข้ามาสั่งบาเวเรีย
อืม
จากเราไปเป็นจำนวนหนึ่งซึ่งทางนี้ทีมงานของเราได้ส่งไปให้แล้วนะคะ
อืมอืม
ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยในแถบที่น้องทั้งสองคนบอกนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้มันระบาดไปถึงใต้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพี่เองมองว่าความรุนแรงของไอ้ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะเริ่มบีบตัวมันเองแล้วจะเริ่มไปละมันไปด้วย
ค่ะ
อืม
ไวไง
คือมันเหมือนกับว่าตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพื้นที่ภาคกลางเนี่ยเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วเพราะเริ่มมีการที่จะใช้สารตัวนี้มากขึ้นเขาก็เลยมองหาแหล่งอาหารใหม่
อืม อืม ค่ะ อาๆ พื้นที่
ใช
ไง
ใหม่
่
เออแล้วก็
อืม
ลองย้ายสำมะโนครัว
ใช
ไป
ค่ะ
่
ลองดูปรากฏว่าอยู่ได้
ใช
ใช่ค่ะ
มันก็จะเริ่มและขยายพันธุ์ถ้าไม่ได้ป้องกันเนี่ย
่ อืม
ที่จริงพี่อยากบอกว่าเริ่มฤดูกาลของการทำนาในฤดูแรกเนี่ยที่จะถึงเนี่ยซึ่งเป็นฤดูนาปีเนี่ย
รับรอง
ค่ะ
เราควรจะบอกให้เกษตรกรชาวนาทั้งหลายนะคะ เราทำเอาสารบาเวเรียเนี่ยไปนำใช้ได้แล้ว
อืม
มันเป็นการป้องกันไว้
อืม
ป้องกันการระบาด
ก่อน เพราะว่าจากการระบาดครั้งนี้เนี่ยตัวพี่คิดว่าพอมันไม่ตายเนี่ยมันหลบได้
อืม
นะคะเหมือนที่เราไปรู้มาใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันจะหลบซ่อนอยู่ได้พอหลบซ่อนอยู่นี่มันรอจังหวะนะคะเหมือนกับว่ามันไม่ได้มาหรอกมันไปหลบซ่อนอยู่มันจะซ่อนอยู่ตรงไหนเรายังไม่รู้
อืม
อืม
แล้วพอมีตัวข้าวขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเริ่มระดม
อืมอืม
ออกมาเพราะฉะนั้นไอ้ตัวบาเวเรียเองนี่เหมือนแบบถ้าบอกข้างต้นว่ามันเป็นการยับยั้งการเจริญเติบโตของมันแล้วในช่วงที่มันยังไม่มาเนี่ยมันก็เป็นวัคซีน
อืม อืม อืม
อืม
นะคะเหมือนเด็กอะ
เหมือนฉีดคุมไว้
ฉีดวัคซีนป้องคุมไว้ก่อน
อืม
นะมันก็จะไม่มา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวดิฉันเองกลับมองว่าตัวบาเวเรีย1ซองราคา100บาทเนี่ยกับพื้นที่นาที่เราปลูกไว้1ไร่
ลงทุนไปหลายหมื่นเนี่ย
แล้วลงทุนไปแล้วจะต้องได้ประมาณ
อืม
7,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
อืม
เราอย่ามาเสียดายเลย
อ
ถูก
นะคะ
ืม
100 บาทแลกกับเงินหลายพันที่เราจะได้คืนมาเนี่ย
เราอย่ามาเสียดายใช่ ใช่
สิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจกับเจ้า
บิวเรีย
ตัวเบเวเรียตัวนี้ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรชาวนาข้าวเนี่ยจะใช้วิธีการกำจัดศัตรูพืชด้วยการใช้สารเคมี
เชื้อรา ใช
ใช่
แต่เขาบอกว่าเวลาใช้สารเคมีไปนานๆมันดื้อ
่ มันทำให้พวก
อืม
มันดื้อยา
ศัตรูพืชดื้อยาพัฒนาตัว
มัน
ใช่
เองให้แข็งแรง
มันจะพยายามปรับพันธุกรรมของมันขึ้นมาเพื่อให้มัน ไม่สะทกสะท้านกับสารเคมีแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไง
อืม
ค่ะ
ระบบการทำงานจะต่างกันไงคะ
มันจะไปทำให้เป็นอัมพาต
อัมพาตอืม
ใช่
นะคะเขาเรียกว่าการขยายพันธุ์ของมันก็จะเหมือนกับหยุดชะงักมีปัญหาอันเนี้ยก็คือทำให้มัน
หยุดชะงักลง
ใช่ใช่แต่ถ้าฉีด
ตายไปหมดไป
อืม
ซ้ำนะคะคือถ้าระบาดมากๆเนี่ยจากที่ได้มีการสัมภาษณ์ผู้ผลิตเนี่ยเขาบอกว่า
อืม อืม
ฉีดซ้ำภายใน
3-4 วัน
3-4วันเนี่ยจะเหมือนทำให้เขาตาย
อืม
อืมมันจะแห้งๆ
ทำให้ตายตอนแรกแค่อัมพาตไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะทีนี้ตายเลยฉีดซ้ำแต่ว่าถ้าไม่ได้มีการระบาดอะไรมากมายเนี่ย5-7วันฉีดซ้ำอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อืม อืม ถาม
อืม
ก็ได้
นิดนึงว่าถ้าหากว่าเจ้าตัวเพลี้ยตัวหนึ่งเนี่ยมันไปรับตัวสารชีวภาพตัวนี้เข้าไปแล้วมันเกิดมันไปผสมพันธุ์กันเนี่ยมันติดไหมอีกตัวหนึ่งติดปะ
ค่ะ หมายถึงว่ามันจะติดในส่วนของการอัมพาตหรือมันผสมกันไม่ได้แล้วคุณตีนะ
เออ อา
มันตาย
ปางตั้งแต่
อ๋อ
มัน
คือ
แค่นั้นก็แหงกแล้ว
เป็นกลายเป็นหมัน
มันแหงกแล้วไงทำอะไรกันไม่ได้
แรงเริงขาไม่มีละ
<laughs> ไม่มีแรง
ไม่มีแรงที่จะไปแล้ว มันไม่มี
<laughs>
อ๋อเข้าใจ
แรง
จะไปไหนเสีย
ละ เออมันก็จะประมาณว่าก็หงิกอยู่ตรงนั้น
อะไรอะไรก็ฝ่อหมด
ใช
แหละนะจะกินปากเปิดขยับไม่ได้ก็ตายในที่สุด
่ ถูกต้องคือไอ้เจ้าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยแป้งเนี่ยเขาจะเป็นแมลงจำพวกปากดูดไงคะเหมือนเราจะไปทำให้ทุกอย่างในระบบร่างกายของเขาเนี่ยมันทำงานไม่ได้
อืม อืมอืม อืม
ใช่ที่มัน
อ่า
อืม
ดูดได้มันก็จะเป็นง่อยหมด
ใช่ แต่อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นสารชีวภาพระยะเวลาในเรื่องของการคุมของเขาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเคมีที่แบบโอ้โหเป็นอันตรายขนาดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลตายแล้วคนจะเหลืออะไร
อืมอืม
อืม
นั่นแหละคือการทำงานมันต่างกันถามว่าถ้าเจ้าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลตายตกลงไปที่นาข้าว
ใช่
อืม
มันเหมือนเป็นการสลายลงไปมันก็เป็นการบำรุงดินให้อีกทีหนึ่งใช่ใช่
อืมเป็นปุ๋ยในดินไปซะไม่มีปัญหาอะไรกับตัวของคน
อืม ใช่
ค่ะ
ตัวของชาวนา
ไม่ เป็นอันตรายต่อทั้งระบบนิเวศแล้วก็ตัวของผู้ที่เป็นคนปลูกด้วย
เออ อืม อย่างที่เวลาไปฉีดพ่นเนี้ยคุณไม่ต้องมานั่งใส่แมสใส่หน้ากากเลยมือสัมผัสจับได้อันนี้ยืนยันคุณอรุโนเนี่ย
ไม่ใส่ก็ได้ใช่ใช่ ถูกค่ะ
ลงงานไปดูมากับตาแล้วแน่นอน
โอ้ดิฉันไปจับดูว่าผงมันเป็นยังไงขั้นตอนการทำแพ็กเกจอะไรต่างๆนี่ลงใช่ใช่
อืม เออเป็นยังไงคือเห็นทุกกระบวนการรับรองว่าไม่เป็นพิษเป็นภัยกับชาวนาแล้วก็พืชจะเป็นพิษแต่เฉพาะเจ้าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ใช่ค่ะ ถูก
ใช่
อ่ะ
ต้องค่ะ
ค่ะ
ติดตามว่าพี่แต๊ะนี่จะลงสมรภูมิรบเร็วๆนี้จะลงไปติดอาวุธชีวภาพให้กับชาวนา
ติดตามนะคะ ครั้งที่ 2แล้วค่ะ ครั้งที่ 2ครั้งแรกนี่ไปการนะคะครั้งที่2วันที่12นี่ตัวคณะดิฉันและก็พร้อมดิฉัน
ค่ะ 12 พฤษภาคม
ค่ะเราจะไปที่อบต.บ้านหมอ
อืม ค่ะ
นะคะจังหวัดสระบุรีนะคะ
ค่ะ
อ่า
แต่อันนั้นเรื่องเพลี้ยแป้งในมันสำปะหลัง
เพลี้ยแป้ง อืมนี่แหละ
อืม
นะคะในมันสำปะหลังแต่วันนี้นะคะตะกี้เนี่ยเราก็ได้โทรศัพท์มาบอกว่าเขาจะปลูกมันสำปะหลังเขาถามพี่มาว่าถ้าเขาแช่ไอ้ตัวนี้แล้วเอาท่อนมันเนี่ยใส่ลงไปตรงนี้ก่อนได้ไหมแล้วไปปลูก
นี่แหละเอาอยู่ชะยังชะงักงัน อ่า ค่ะ
อืม
ต้องขอติดไว้ก่อนนะความรู้ตรงนี้เดี๋ยวขอถามผู้รู้ทั้งหลายก่อนแล้วจะตอบนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่นักวิชาการเรา
ถามนักวิชาการก่อน ใช
ค่ะ
อยากได้สิ่งที่แน่นอนแล้วก็บอกให้นะคะ
่
อืม
อืม
ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งน้องหญิงจำได้ไหมคะว่าเราไปงาน52สัปดาห์ที่จังหวัดแพร่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
มันมีงานอยู่งานหนึ่งที่เรากำลังจะกระทำกับนักวิจัยทั้งหลาย
ค่ะ
ในเรื่องของการสร้างวงแหวนผลไม้
อ่
ใน7
อืม
า
จังหวัด
ยังไงคะ
คืออย่างนี้เขาจะทำพื้นที่ในจังหวัดแถบภาคเหนือเนี่ย
อืม
ค่ะ
นับตั้งแต่จังหวัดพิจิตรพิษณุโลก แล้วก็แพร่อุตรดิตถ์แพร่น่าน
แพร่ค่ะ
สุโขทัย
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่จะทำเป็นวงแหวนผลไม้แล้วก็ใช้ผลไม้ที่อยู่ในภูมิภาคนี้เรียกว่า
อืม
Fruit Valley
อื
คือ
อืม
ม
ผลไม้ที่อยู่ในหุบเขา
ค่ะ
อืม
โดยใช้กระบวนการทั้งหมดทั้งเรื่องของชีวภาพเรื่องการใช้สารเคมีเราจะเอาออกให้หายไปแล้ว
อืม
อืม
ก็เริ่มใช้ชีวภาพเข้ามาแทน
ค่ะ
อืม
ใช
นะคะ
อืม
่
แล้วก็ทำนุบำรุงให้ใช้52สัปดาห์ตามศักยภาพของ7จังหวัดในที่อยู่
อืม
อืม
ในวงแหวน
อืม
ค่ะ
อืม
เหมือนเป็นพื้นที่เริ่มต้นในเรื่องของ
นะคะ
อืม
การพัฒนาการใช้สารชีวภาพ
นำร่อง
ใช่
ใช่
อืม
ดิฉันมีโอกาสได้ไปนั่งพูดคุยกับเกษตรจังหวัดแพร่นะคะท่านพูดไว้ดีมากบอกว่า
อืม
อืม
ตอนนี้เนี่ยที่จังหวัดแพร่เนี่ยพยายามที่จะรณรงค์ให้กับเกษตรกรทุกท่านเนี่ยใช้สารที่เป็นชีวภาพมากกว่าเคมี
อืม อืม
อืม
แล้วท่านก็ได้พูดขึ้นมาว่าเนี่ยมันมีสารเชื้อราอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าบิวเวอเรียดิฉันก็
อืม
อืม
อ๋อมันเป็นตัวเดียวกับของบาเซน่านี่
อืม อืมอืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนพยายามที่จะให้เกษตรกรเนี่ยหาหรือว่าทำวิธีการปรับปรุงให้ใช้เจ้าเชื้อราบิวเรียเนี่ยค่ะ
อืม
กับพืชในเรื่องของการกำจัดศัตรูพืชซึ่ง
อืม
อืม
ถามว่ามันเป็นสิ่งที่จะสามารถทำได้ไหมในอนาคตอันใกล้
อืม อืม
ใช่
คงจะ เหมือนมันก็เป็นเรื่องที่ลำบากเหมือนกันที่จะทำ
อืม
อืม
เพราะว่ากว่าจะมีการศึกษาในเรื่องของกระบวนการการทำเนี่ยมันก็ยากพอสมควรจากการไปพูดคุยกับเจ้าของ
อืม
บาเซน่านะคะซึ่งเขาใช้เวลาในการศึกษาเนี่ยนานกว่า2ปีจากดร2ท่านใน
ค่ะ อืม
ค่ะ
มหาวิทยาลัยชื่อดัง2ที่นะคะก็มันเป็นสิ่งหรือว่าแนวคิดเริ่มต้นที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเกษตรกรไทยที่ท่านจะส่งเสริมเราก็เอ๊ะถ้า
อืม
อืม
อย่างนั้นเนี่ยคือทางสหกรณ์แพร่เอ็กซ์ปอร์ตเองก็ได้มีการ
อืม
แนะนำในส่วนของบาเซน่า
บาเซน่า
รายการในส่วนของ K-Station ของเราหลายรายการเป็นส่วนในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ก็เลยนั่ง
อืม
อืม
คุยกับท่านว่าท่านเนี่ยที่สหกรณ์แพร่เอ็กซ์ปอร์ตเนี่ยมี product ตัวหนึ่ง
อืม
ที่ใช้ตัวของเชื้อราบิวเวอเรียเนี่ยเหมือนกัน
อืม
ลองสอบถามดูค่ะแล้วก็ลองพูดคุยกันเผื่อจะเป็นแนวทางหรือว่าคิดไอเดียได้ว่าจะร่วมกันพัฒนาไปด้วยกันยังไง
อืม
ปรากฏ
เพื่อให้
ใช่
ว่า
ประสบความสำเร็จค่ะ
อา
อา
ก็เดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกับพี่
อืม
ใช่
แป๊ะ
อืม
คือปรากฏว่าณตอนนี้เนี่ยผู้นำทั้งหลายที่มาประชุมร่วมกันวันนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรพวกนี้นะคะอบตนายกอบจนายกเทศมนตรีเนี่ยเราก็เลยมาบอกว่าในช่วงของฤดูการทำนาปีถัดไปของจังหวัดแพร่
อืมค่ะ
เราจะใช้สารบาเซียน่าเนี่ย
อืม
พ่นป้องกันเป็นวัคซีนเป็นโครงการ
อืม
อืมอืม
นำร่อง
อืม